แล้วข้างบนข้างหลังนะพี่
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอา ขอ
ขอเบิ้ล
ยังไม่สะใจขอเบิ้ล
เชียร์แน่แต่ไปที่ไหนก็ไม่มีใครกรี๊ดใครเชียร์เราอยู่แล้วล่ะ
ต่อยกรุงเทพก็ไม่มีใครเชียร์เรา
ต่อยที่ไหนก็ไม่มีใครเชียร์เรา นะฮะ
เชียร์ฝั่งตรงข้ามอย่างเดียว
วันนี้นะผมสองคนกับป้าสิงห์น่าจะโดนจับ
สวัสดีผม
ไม่เป็นไร
ทีนี้ผู้ถือเป็นไฟออนทัวร์สงขลาผมขอบคุณสปอนเซอร์ทีบีไม่ได้ตอนเลสซิ่งซีรีส์ครับซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ใหม่ครับ
ใหม่มาไหน
มาจากหาดใหญ่ครับ
มาจากหาดใหญ่โอเคอ่ะขวามือชื่ออะไรครับ
ชื่อมีนครับ
ฮะ
ชื่อมีนมีน
มีนมาไหน
นี่นี่
มอทักโอเค อ่ะกติกามวยสากลนะหนึ่งยกสามนาทีผมฝากกรรมการหน่อยนะผมเดี๋ยวกรรมการจัดการนะครับ
ตั้งแต่อยู่สงขลามาผมไม่เคยหวีผมเลยนะไอ้เนี่ยแม่งดีนะตัดสั้น ผมก็สั่งผมก็ถามนอนห้องเดียวกันผมถามบอกมีหวีไหม มองหน้าผมเฉย
จะมีได้ดูผมก็ดิ
โอ้โห
เพิ่งศึกมาปะเนี่ย
เออผมถามมีหวีไหมมองตาขวางเลย
โอ้เป็นกูกูก็โกรธ
ฮะ อ่าเมื่อกี้เจ้าของงานเจ้าของสถานที่นะครับฝากมาพี่ๆบนเรือนะ ฝากลงหน่อยนะครับผมเข้าใจนะว่าแบบ อันนี้รถใครวะ นะฮะ ขอให้ลงจริงครับไม่ได้ไม่ใช่ผมนะฝากหน่อยครับเดี๋ยวถ้าไม่มาเจ้าหน้าที่จะมาแล้วนะฮะ
เตือนเตือนหลายรอบแล้วข้างบนข้างหลังนะพี่
อุ้ย
แล้วข้างบนข้างหลังนะพี่
อุ้ย เออแป๊บเดียว
พี่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่โดน ยิงไม่โดน ไม่โดนก็เหี้ยแล้ว ตาลอยขึ้นมาเลย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโยกแล้วกำแพงโยกแล้วลงมาหน่อยครับ
ขอโทษนะครับผมผม ผมอยากให้ทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะฮะ แต่
โอ้คู่นี้จบไว
เจ้าของงานเขาเจ้าของสถานที่เขาต้องให้ลงจริงๆครับเพื่อความปลอดภัยนะผมขอโทษครับ
ฮะ
วิธีหนึ่ง
ต่อไปนี้ผมจัดที่สนามบอลนะนั่งดูข้างบนเลย
ไอ้ไอ้ก๊อฟหูปากก่อน นี่เมื่อกี้บอกว่าขอเบิ้ลได้ว่าไม่สะใจเลยว่ะบอกเงี้ย
อ่ะ
พูดจริงนะเอาพูดเอาเอาพูดหน่อยดิ
อะไรนะเองเจ้าเหรอเอาไหม
ไอ้กูบอกให้มึงเงียบ ฮะ
ปัญญาปัญญาพี่ก็ไม่ถอดเลย
น้ำลายที่เอา ขอขอ
ขอเบิ้ล
ยังไม่สะใจขอเบิ้ลอ่าหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ หกแปดขอแบบจี๊ดๆอ่ะเป็นมวยนะมวยอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ออกแรงเลย เออ ฮะ
มึงยุบเพื่อนมึงอีกเหรอ
มาดิมามาดิมาดิมา ใครเรียกวะ ฮะ หรือหรือจะกับกับกับหรือจะกับเสือจานน่ะ
นักมวยเลยไหวไหม
มวยมวยวันแซมปี้ซิ
อยู่ที่ใจพี่เลย
อ่านี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่าไปไปไป
มึงข้าม
ไปโน่นไปโน่นไปเตรียมตัว ขอมาแล้วจะให้ไปเตรียมตัวนู่น
แต่อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ให้ปากคู่นี้ มาคู่ต่อไปครับผม
เฮ้ยหนุ่มหน้ามนเว้ยโอ้ย
นี่ไง ไม่ไม่เพิ่งต่อยเขาน็อกมาแล้วบอกพี่ขอให้คู่ด้วยไม่ไม่สะใจว่ะ
เนี่ย ไปแหมหอยคู่ด้วย
อ่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ไฟออนทัวร์สงขลาครับผมขอบคุณสปอนเซอร์พีทีไม่ตอนเรตติ้งซีรีส์ครับอ่ะซ้ายมือชื่ออะไรครับ
บิ๊กแดนระเบิด
บิ๊กแดนระเบิด รู้เลยที่ไหนที่ไหนวะ
ยะลาครับ
อ๋อยะลาโอเคอ่ะไหนกล้องเชี่ยวไหน
ไม่มีครับ
มีโยอ่ะเขาบอกว่า เมื่อกี้เขาต่อยคนล่วงเขาบอกว่าเอ่อยังไม่สะใจพี่ขออีกคนนึงได้ไหมแม่งยังไม่หายเสี้ยเลยอ่ะจัดให้เขาหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ไปจัดให้อ่ะ คิดว่าอาชีพอะไรนะ
ชื่อมีนครับ
มีนะเมื่อกี้มันสั้นไปใช่ไหมใช่ไหม เอออยากอยากยาวๆกว่านี้อยากหาคนสูสีหน่อยอ่ะแบบอยากเหงื่อออกเมื่อกี้ยังไม่เหงื่อออกเลยน็อกแล้วอันนี้ถ้าอีกคนนึงจะเอาอยู่ไหมเนี่ย
รอดูครับรอ
รอดูแน่โดนนะกติกามวยสากลนะหนึ่งยกสามวันนี้ผมฝากกรรมการตัวนี้ครับ
อ่ารบกวนอ่าอย่าดูเพิ่งดูดบุหรี่นะครับผมพอดีพี่ๆน้องๆบางท่านอาจจะไม่ได้ชอบกินบุหรี่นะครับ
ไหนวะ
เอาสังคมส่วนมากนะครับ เจ็ดหมาฟังพี่ด้วย
ทีหลังใส่มาให้เรียบร้อยเลย
พี่ขอเลยสัก
หากูจับแล้วโอ้มีอะไรเต็มเลยเนี่ย
มาครับคู่นี้มาดูว่า ไอ้หนุ่มนี่จะน็อกได้อีกคนหนึ่งหรือเปล่าครับผม
กันลีฝากกันลีไว้ก่อนนะ ไม่ต้องห่วงไม่หายไม่หาย
เดินมาบอกผมเลยว่าพี่ขอไอ้คนหนึ่ง
ไม่หายไม่หาย ไม่หายแน่นอนไม่ต้องห่วง
ยังไม่สะใจ
อ่ะฟังนะผมแต่ไม่โจมตีถอยโจมตีจับไม่กอดไม่กดไม่ก้มต่ำไม่หมุนตัวไม่ฟาดมาจับเอาสมาเป็นสมาธิเป้าหมายคำสั่งมีหยุดแยกไฟมีแค่นี้นะสั่งอะไรฟังด้วยไป เอามุม
มาครับคู่นี้จะจบเร็วอีกหรือเปล่าครับผม
คนไหนนะพี่วิทย์คนไหนนะที่เพิ่งน็อกมา อ่าไอ้หน้ารอ
นี่ไง นี่
ทุกคนไม่ได้ง่ายเสมอไปนะเว้ย
เฮ้ย
เอาเว้ยโชว์อีกทีขออีกทีพี่มาดูไม่ทันเฮ้ยนี่มีของนะเว้ยเสื้อดำดูมีของว่ะ
ยังไม่สะใจเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง
เออ เอ๊ มึงคิดว่าน้องมึงคิดว่ากูหมูเหรอ เออไอ้หน้ารอ
นี่ ต่อด้วยเป็นไง
สู้หน่อยมึงอย่าหลบเยอะอย่าหลบเยอะสู้ให้กูดูด้วย
โอ้ย
เออสวนหน่อยดิ เออเริ่มหันแล้วเว้ยเริ่มหันแล้วเว้ย ใช่ใช่ เย็บเย็บเย็บ มึงมึงฟังพี่บ่าวดิเขาบอกฮุกซ้ายฮุกซ้ายอ่ะ ไอ้นมดำฮุกซ้ายเขาบอกเนี่ยเออ เย็บเย็บเข้าไปเย็บเข้าไปเออ มึงเรียกเขาแล้วมึงก็ถอยอ่ะ เฮ้ยแม่มึงฟังพี่บ่าวดิ มึงฟังเขาดิเขาพูดจนคอแตกแล้วเนี่ย
ได้
เฮ้ยเบอร์ยี่สิบสามแรงมันเริ่มแผ่วอ่ะรอบเริ่มตก คืนนี้มึงไม่มีแรงลวกก๋วยเตี๋ยวแน่ ฮุกซ้ายอ่ะฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกซ้ายอ่ะจังหวะหน่อยฮุกซ้ายดิฮุกซ้าย ฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกซ้าย เจ็ดแมวฟังอย่างไรก็จบแล้ว มันมันคือมันเจ็บไหล่ เฮ้ยหน้าหล่อสู้หน่อย
สามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิเดือดเดือดเดือด
เอาอีกรอบมา ฮุกซ้ายฮุก ฮุกดิ ฮุก เขาเดินมาเขาฮุก
เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวหายเสี้ยนยัง หายแล้วนะโอเค หายแล้วนะโอเคเก็บปัญญาไปด้วย เอา
หายเงียบเลย
โอเคจัดไปอ่ะสุดยอด โอเคผมอ่ะปัญญาโอ้โหขายแล้วใครจะเก็บให้มึงวะเนี่ย ไปดิไปดิไป โอเคผมอ่ะ เป็นไงบ้างคู่เมื่อกี้ มัน
เฮ้ยมีสองสองบ้าง